ในกรุงเทพมหานครแห่งนี้ มีค่ายมวยในตำนานที่กำลังก้าวสู่ยุคใหม่ ด้วยการสานต่อวิสัยทัศน์จากรุ่นสู่รุ่น และวันนี้ครับ ผมจะพาทุกคนไปเจาะลึกอยู่ในค่ายมวยระดับตำนานอย่างศศิประภายิม กับ The Way of MuayThai รอยทางเมืองไทย เส้นทางสายฮีโร่
เอาละครับตอนนี้อยู่ที่หน้าค่ายมวยศศิประภายิมซึ่งที่นี่เป็นอีกหนึ่งในค่ายที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยก็ว่าได้เพราะว่าตอนนี้3 generation แล้วนะครับแล้วก็ตื่นเต้นมากเพราะวันนี้เนี่ยจะได้คุยกับหัวหน้าค่ายเนี่ยรุ่นที่2และรุ่นที่3และผมบอกเลยว่าค่ายมวยไทยที่อยู่มานานก็จริงแต่ เท่าที่ดูนะ มวยต่างชาติเป็นหลักอ่ะเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าวันนี้เนี่ยหัวหน้าค่ายเนี่ยจะว่ายังไงวงการมวยเนี่ยเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปดูกันในรายการ The Way of MuayThai รอยทางเมืองไทยเส้นทางสายฮีโร่ไปกันครับ พี่อาร์มครับพี่อาร์มสวัสดีครับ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 นี่หัวหน้าค่าย
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่องตวนสวัสดีครับผม สวัสดีครับ
รุ่นที่3แล้ว
ครับพี่
รุ่นนี้หล่อสุดไหม
ไม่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 
<laughs> เอาอย่างนี้ฝากพี่อาร์มแนะนำตัวหน่อยแล้วก็ช่วยอธิบายหน่อยว่าที่นี่คือเป็นอะไรยังไงครับ
อายเขา สวัสดีครับผมรัฐกำพลผ่องสุภาครับก็เป็นเจ้าของค่ายรุ่นที่3ครับผม
ค่ายมวยศศิประภายิมมีมาแล้วเนี่ยทั้งหมดกี่ปี
มันเริ่มตั้งแต่1965ครับพี่แต่มันไม่ได้เริ่มจากตรงนี้มันเริ่มจาก
โอเค
แถวลาดดำเนินก่อนวัดโสม แล้วก็ย้ายมาตรงนี้คือผมเกิดมาเนี่ยผมเจอตรงนี้
ปัจจุบันนี้มีนักมวยที่อยู่ในค่ายในสังกัดเนี่ยประมาณกี่คน
จริงๆถ้ารวมนักมวยไทยกับฝรั่งเนี่ยประมาณ20 ถึง 30 คน
อันนี้คือนักมวยอาชีพถูกไหม
นักมวยอาชีพประมาณ
กึ่ง
80-90% ครับผม
เพราะว่าที่นี่ก็จะมีทั้งสองทั้งคนที่มาเพื่อชกอาชีพแล้วก็บางคนที่มาออกกำลังกาย
ด้วยครับ
อันนี้คือเป็นเวลาตอนนี้ประมาณกี่โมง4 โมงเย็นประมาณ4 โมงเย็นแล้วช่วยอธิบายตารางการซ้อมหน่อยว่าทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
เช้าเนี่ยเราจะเริ่มประมาณ 6:30 เนี่ยนักมวยจะเตรียมตัวกันละ 7:00 จะออกไปวิ่งใกล้ๆเดินไปนิดนึงใกล้ๆเย็นเนี่ยเราจะวิ่งแค่รอบเดียว
ครับ
แต่เย็นเนี่ยเราจะอัดเป้าเยอะถ้ามีรายการก็ 6-7 ยกปั้มลงนวมอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ ครับ
ซึ่งอยากถามว่าครูที่อยู่ที่นี่นี่เป็นระดับอาจารย์ที่อยู่มานานแล้วถูกไหม
70-80% น่ะคืออาจารย์ที่อยู่ที่นี่มาตั้งแต่แรกเป็นนักมวยเก่าที่นี่
ครับ
ใช่ส่วนใหญ่เทรนเนอร์ที่เนี่ยเป็นนักมวยเก่าเรา
ใช่ไหม
เกือบ 100% เลย 100% เลยพี่
อันนี้มาลีปะ
อันนี้มารี roommate ที่จะชก RWS เสาร์นี้ครับ
ที่นี่เขามีนักมวยหน้าตาดีด้วยนะ สบายใจนะ
สบายเพลิน
นี่น่าจะเป็นแบบตอนนี้คือมารีน่าจะเป็นแบบว่าตัวเบอร์ต้นๆของค่ายไหมในณปัจจุบันนี้
ก็ถ้าเป็นมวยหญิงอะถือว่าเป็นมวยเบอร์ต้นๆใช่ใช่ใช่
ถ้าเป็นมวยต่างชาตินะ เนาะ ใช่ไหม วิอันนี้เดี๋ยวนะพี่กบเนี่ยเขาจะยืนดูยืนคมอย่างนี้ตลอดเหรอคุณพ่อก็ยืนดูตลอด
ใช่ ทุกเย็น
จริงเหรอ
ทุกเช้าทุกเย็นเจอตลอด
เฮ้ย
เพราะผมไม่ค่อยอยู่
ไอ้คุณสมบัติแบบไหนที่ศศิประภายิมจะพอรับได้หรือว่าที่รู้สึกว่าแบบเนี้ย ผมต้อนรับผมอยากให้มาต้องเป็นแบบไหน
คือตั้งใจหนึ่งตั้งใจซ้อมไม่ดื้อที่บ้านครอบครัวเนี่ยต้องปล่อยให้เรา manage ได้เต็มที่
อืม
100% ไม่เข้ามายุ่งเยอะ จนเกินไป
อืม อืม
พอถ้ามีครอบครัวเข้ามายุ่งเยอะเนี่ยเราบริหารลำบาก
มันกลายเป็นหลายปาร์ตี้คุยกันหลายฝ่าย
มันใช่มันต้องเราขอแบบ control 100%
ครับ
ปล่อยมือให้เราเลยเราจะดูแลเขาเต็มที่เลยเขากินนอนกับผมอยู่แล้ว
อ่า อืม ครับ
ครับพี่
กำลังจะถามแล้วว่าอันนี้คือสิ่งที่เขาต้องมีเขาต้องมีเพื่อที่จะให้เราบริหารแต่ในมุมกลับกันเนี่ยสิ่งที่เขาจะได้จากศศิประภายิมเนี่ยคืออะไรบ้าง
อย่างน้อยๆเนี่ยคือ ได้ชกแน่นอนเพราะตัวผมเองก็เป็นโปรโมเตอร์ครับ
อืม อืม
ถ้าคุณซ้อมดีแล้วเราเห็นการตั้งใจในการซ้อมคุณอ่ะ คุณก็ได้ชกทุกเดือนนะครับ
มีรายการชก
แล้วก็ต่อยอดมีรายการ
ทั่วโลกไปด้วย
ทั่วโลกใช่ต่างประเทศก็มีติดต่อมาเรื่อย
อืม ครับ
แล้วเราดูแลนักมวยคนหนึ่งเนี่ยถ้ามาอยู่กับผมเนี่ยผมไม่ได้ดูแลแค่จนแบบต่อยเสร็จเลิกครับถ้ายังอยู่กับเราอยู่ผมส่งไปต่างประเทศเรารับคนมาคนหนึ่งเนี่ยเราอยากดูแลระยะยาวครับ
อืม ครับ
ดูแลจนแบบถึงฝั่งแล้ว
การได้ฟังน้องอาร์มเล่าเรื่องราวของค่ายมวยทำให้ผมได้เห็นเลยนะครับว่าไฟในการสืบทอดตำนานของศศิประภายิมยังคงมีอย่างแท้จริงครับ
ตอนนี้พี่กบมานั่งด้วยแล้วสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับอาร์มเราเจอกันแล้วนะก่อนอื่นเนี่ยอยากถามเพราะว่าพี่กบเนี่ยจริงๆเคยชกมวยไหมครับหรือว่าไม่เคยชกมวยเลย
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผม เคยครับตอนนั้นผมอายุประมาณ10
อ่า
13 14
ครับ
ครับ
ก็ต้องต่อยด้วย
ก็ต้องต่อยด้วยก็เกิดมาเราก็เห็นนักมวยอยู่แล้วนะครับ
อืม
ซึมซับมาตลอดก็ใช้ชื่อพยัคฆ์ลำพอง
ครับ
ผ่องสุภา
ทีนี้อยากถามว่าแน่นอนนะว่าด้วยค่ายนี้ที่อยู่มานานหลายสิบปีแล้วเนี่ย generation ของพี่กบเนี่ยกับของอาร์มเนี่ยมันคนละ gen ไปเลยแล้วก็วิธีการบริหารเนี่ยก็จะต่างกันอยากรู้ว่าการจะปล่อยมือไปให้ลูกชายเนี่ยมันยากไหมครับ
ครับ ครับ ผมว่ายากนะนี่เราย้อนไปสมัยที่ผมปี30นะ
ครับ
หลังสวนค่าตัว 200,000 250,000 น้ำมันมวยขวดนึงแค่30
อืม
บาท
ครับ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยมัน balance กับในยุคนั้นที่มาทำมวยเพราะช่วงนั้นเนี่ยค่ายผมนักมวยประมาณ
ครับ อืม
50-60 คนหลังจากค่อยๆมาเนี่ยมวยมันเริ่มค่าตัวมันเริ่มปัจจุบันเนี่ยเริ่ม drop ลง
อืม
มันก็จะมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องอะไร
ครับ
แต่ว่าช่วงที่อาร์มที่เขาพูดว่าช่วงที่เขาจบใหม่เนี่ย
อืม
เขาก็เริ่มมาตามผมเพราะว่าผมก็เป็นโปรโมเตอร์จัดมวยด้วย
อืม
อย่างพวกท็อปคิง
ครับ
MX มวย Extreme เนี่ยอาร์มเขาเริ่มตามหลังแล้วผมก็ให้มาดูชั่งน้ำหนักดูอะไรเงี้ย
อืม
นะฮะหลายๆรายการอาร์มเขาเริ่มสะสมประสบการณ์ เราก็เป็นห่วงเขาช่วงหนึ่งอ่ะมันจะไปไหวไหม
ครับ
ที่เขามาต่อยอดอ่ะเพราะว่าแต่อย่างหนึ่งดีอาไม่ได้เป็นคนเล่น
ครับ
ไม่ได้เป็นคนเล่นมวย เพราะคนเล่นมวยเนี่ยถ้าเล่นมวยโอ้โหเราก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า
ไว้ใจได้ไหมจะ
ไว้ใจได้ไหมใช่อาเขาก็ค่อยๆซึมซับมาเรื่อยๆ
ครับ
ก็เหมือนผมเนี่ยซึมซับกับจากป๋า
ครับ
เนี่ยก็เป็นรุ่นที่3เนี่ยฮะปัจจุบัน
พูดถึงศศิประภาเนี่ยถ้าเกิดย้อนกลับไป 20 ปีก่อนหน้านี้เนี่ย
ครับ ครับ
คนจะรู้จักด้วยนักมวยไทยที่เป็นระดับมวยเอกต้นๆของประเทศแต่ว่า
ครับ
10 กว่าปีหลังเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะรู้จักศศิประภาในนามของค่ายที่ผลิตมวยต่างชาติที่ดีมากๆอีกค่ายหนึ่งไอ้จุดเนี้ยมันพลิกมายังไงอาร์มในมุมของอาร์มเนี่ยมันมายังไงฮะสิ่งเนี้ย
ครับ ครับ
ค่ายศศิประภายิมเนี่ยน่าจะเป็นค่ายแรกๆที่มีฝรั่งในประเทศไทยครับ
จริง
เพราะว่าผมโตมาก็เล่นกับฝรั่งได้ฝึกคุยกับฝรั่งผมว่าตรงนั้นน่ะ
ครับ
มันทำให้เราอะเทรนเนอร์เราหรือป้าหรือเราเทรนเนอร์ของเราตอนนี้ก็เป็นเทรนเนอร์จากยุคนู้นก็ยังอยู่เราก็ยังดูแลอยู่
โอ้เป็นระดับอาจารย์ที่ยังคงอยู่
มีหลายคน ใช่ผมว่าเราอะโชคดีที่เราอะเริ่มเจอฝรั่งก่อนเริ่มเขาเรียกว่า manage การซ้อมกับฝรั่งก่อนทีเนี้ยมันเลยต่อยอดมาเรื่อยๆครับ
ครับ
ค่ายศศิประภาเป็นค่ายหนึ่งที่ผมเนี่ยดูมาตั้งแต่เด็กๆเอ้ยมีรุ่นพี่คนนี้เขาเตะเป้ากับอาจารย์คนนี้คนนึงผมก็จะเปิดดูตรงนี้อยากถามพี่อาร์มเหมือนกันว่า
ครับ
ครับ
เฮ้ยเห็นโอกาสตรงนี้ไหมตั้งแต่ยุคแรกๆเลยว่าเริ่มทำโซเชียลมีเดียหรือว่าเป็นต่างชาติที่มาถ่ายเอง
คือผมเรียนจบปุ๊บเนี่ยมันค่อนข้างตรงสายผมมองว่ามันสำคัญมากเลยแหละโซเชียลมีเดียตอนนี้
ครับยุคนี้เนี่ยวิธีการบริหารมันจะมีความแตกต่างจากยุคของคุณพ่อไหม
แตกต่างเยอะเลยยุคของแต่ก่อนที่ผมโตมาเนี่ยมันจะ pure เลยครับคือมันไม่มีโปรโมทอะไรโปรโมทอย่างเดียวคือข่าว หนังสือมวยสยาม
หนังสือพิมพ์
เดี๋ยวนี้มวยชกคนหนึ่งเนี่ยถ้าจะให้ดีด้วยอ่ะก็ถ้ามีทีมตัดต่อทีมกล้องทีมอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ติดตามไปด้วยอ่ะมันก็จะเพิ่มต่อยอดไปได้ แต่ยุคปาเนี่ยคือมันไม่มีเลย
ดิบๆเลยเอาฝีมือทักษะผลงานบนเวทีเท่านั้น
ดิบๆเลย ใช่เดี๋ยวนี้มันก็ต้องมีการโปรโมทก่อนชกโปรโมทซ้อมตัดตรงตัดต่อเราก็ต้องตามโลกไปครับ
ครับ ครับพี่กอบใครอยากถามมาเพราะว่าที่นี่เนี่ยเราอยู่ที่ลาดพร้าว
ครับ ครับ
ซึ่งดั้งเดิมเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ถูกไหมฮะมันตอนนี้มันพัฒนาไปถึงไหนละ
ครับครับ แรกเลยเนี่ยคุณพ่อมีหลังเดียวใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เราก็ขยายไปอีกหลังหนึ่งสร้างให้ทะลุแล้วจะมีพื้นที่ซ้อมนะเยอะขึ้นเราก็จะมีอพาร์ตเมนต์อยู่ข้างบนให้นักมวยฝรั่งอยู่
ครับ โอ้ครับ
นะครับ เป็นห้องแอร์
จริงๆจุดนี้การที่เราอยู่ตรงลาดพร้าวเนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญที่เป็นเสน่ห์สำหรับมวยต่างชาติที่มาไหมพี่อามว่าเฮ้ยที่นี่มันมีครบทุกอย่างเลยที่จะแบบมาประเทศไทยแล้วมันได้มีที่เที่ยวที่อะไรบ้างไหม
จริงๆผมว่าลาดพร้าวเนี่ย ผมว่ามันกลางๆดี
ครับ
คือมันไม่ได้อยู่ในโซนในเมืองที่มันวุ่นวายแบบมีผับมีอะไรเยอะแยะมี shopping mall ใหญ่ๆใกล้ๆ เดินทางสะดวกเรือเดินไปข้างหลัง5 นาทีอย่างเงี้ยไปได้ทั่วกรุงเทพเลย
ครับ
ผมว่ามันกลางๆดีครับไม่ได้วุ่นวายกำลังพอดีละ
กำลังลงตัว
การฝึกมวยไทยที่กรุงเทพไม่ได้มีแค่การฝึกซ้อม แต่ยังได้สัมผัสการใช้ชีวิตแบบคนไทย นี่แหละฮะ คือความสมบูรณ์แบบของชีวิตนักสู้
พี่กบครับอยากให้ ลองฝาก
ครับ
ให้แรงบันดาลใจสำหรับทั้งตัวนักกีฬาแล้วก็คนที่อาจจะมีฝันว่าอยากเปิดค่ายมวยสร้างค่ายมวยเหมือนกันนะ
ครับ ผมว่าภาพของมวยไทยนะนักมวยไทยเนี่ยผมว่าตอนนี้ดีขึ้นเยอะ
อืม
ไม่ได้มองว่ามวยไทยเนี่ยโอ้เป็นวงการมาเฟียวงการอะไรมวยไทยเนี่ยเป็นวงการที่ ตอนนี้เห็นไหมดารามาต่อยมวยอะไรกันเยอะแยะนะทำให้ภาพลักษณ์วงการมวยเนี่ยดีขึ้นแล้วอย่างค่าตัวนักมวยเนี่ย
ครับ อืม
ก็ดีขึ้นนะมีรายการใหญ่ๆขึ้นมานะทำให้พัฒนาชีวิตของนักมวยเนี่ยมีชื่อเสียงด้วย
อืม ครับ
นะครับและสามารถที่จะทำเป็นอาชีพด้วย
ครับ
สามารถที่เปิดยิมเปิดอะไรเนี่ยผมว่ามวยไทยเนี่ยไม่ใช่เพราะคนไทยนะ
อืม
ต่างชาติเนี่ยไปดูเลยว่าเอามวยไทยไปหากินกันก็เยอะ
ครับ
ทำให้มวยไทยเนี่ยเป็นของโลกไปแล้ว
ศศิประภายิมคือหลักฐานว่าตำนานไม่มีวันตาย ตราบใดที่ยังมีทายาทผู้เปลี่ยนไปด้วยความเคารพและความคิดสร้างสรรค์ นี่แหละฮะ คือเส้นทางสายฮีโร่ที่ถูกส่งต่อจากอดีตสู่ปัจจุบัน และพบกันใหม่กับ The Way of MuayThai รอยทางเมืองไทย เส้นทางสายฮีโร่ สวัสดีครับ